นี่เป็นไงอ่ะ เฮ้ย ของหนูครับ
ของหนูค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานโอโทโร่กันนะคะ อันนี้เป็น อูด้ง กุ้งเทมปุระนะคะ
ดงไม่ใช่ราเมงแต่ราเมงกำลังจะมา
ชิมก่อน หอมกลิ่นโซยุ
ไก่อะไรไม่รู้ จำไม่ได้เส้นราเมงจะเป็นแบบนี้นะ
ว้าว
กุระอุด้งกุ้งเทมปุระ
นี่เป็นอุด้งกุ้งเทมปุระนะ เส้นเหนียวนุ่ม
ชิมได้ครับ ได้ไก่มาชิ้นเดียวนี่แหละ
หอมซอสโซยุ
อืม อืม อ๋อ อืม
いらっしゃいませ sushiro สวัสดีค่ะ
เหมือนเป็น introvert
sushiro ขอให้ลูกค้าทุกท่านเพลิดเพลินกับมื้ออาหารในวันนี้ค่ะ
Enjoy introvert เหมือนชีสนะ
ทั้งนี้เพื่อสุขอนามัยที่ดีของลูกค้าทุกท่าน sushiro ขอความร่วมมือลูกค้า
ลุกมาไม่นานเพราะว่ามันตรงล่างเขาไป
ไม่นำจานที่ลงมาจากสายพานแล้ว วางกับคืนบนสายพาน
เหลือแค่
สำหรับฝาครอบซูชิ
เออใช่แค่เปลี่ยนฝาแค่นั้น
วางคืนได้ในถ้วยสีดำลายซากุระที่ไหลอยู่บนสายพานได้เลยค่ะ
อืมเหมือนโรคจิตนะคือ
ขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ
แต่ก็อืม
いらっしゃいませ sushiro สวัสดีค่ะ
เป็นหมวก
sushiro ขอให้ลูกค้าทุกท่านเพลิดเพลินกับมื้ออาหารในวันนี้ค่ะ
อืม
ทั้งนี้เพื่อสุขอนามัยที่ดีของลูกค้าทุกท่าน
อืมโอ้โหครบ
sushiro ขอความร่วมมือลูกค้า ไม่นำจานที่ลงมาจากสายพานแล้ว วางกับคืนบนสายพานสำหรับฝาครอบซูชิ วางคืนได้ในถ้วยสีดำลายซากุระที่ไหลอยู่บนสายพานได้เลยค่ะ
ถ้าคนเดียวแล้วเปลี่ยน
ขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ
เพราะเราไม่เห็น อืม วิ่งเข้าไปในครัว ถ้าเป็นญี่ปุ่น
โอ้แซลมอนชีสไหมคะ
คือมันยอยเข้าไปในครัว
แซลมอนชีสไหม
เออ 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 ไม่ไม่เขาบอกไม่ใช้แล้ว คนญี่ปุ่นไม่มีนะแต่ไม่เชื่อ
อร่อยค่ะ
อันอื่นมันนอกนะ
ลองมาทานดูนะคะ sushiro ค่ะ อันนี้เป็นราเมงกุ้งเทมปุระนะคะ
ไม่ใช่อูด้งเหรอครับ
อุด้ง
เออ มันก็เหมือนคืนเนาะ แล้วก็ตามตัวยากด้วยนะ เฮ้ย
อิ่มแล้วนะคะ หมดไปเยอะแล้ว คลิปนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย